พอผมต้องทำคอนเทนต์เยอะขึ้นครับ มีสปอนเซอร์เยอะมากขึ้นครับ ผมก็อยากผลิตที่คอนเทนต์ที่มันเยอะมากขึ้น เพื่อรองรับคนดูเนาะจำนวนคนดูที่เพิ่มมากขึ้น เพราะคนดูก็จะบอกว่าเฮ้ยทำไมคลิปกว่าจะออกทำไมคลิปมาช้าจังเลยนานจังเลย ผมก็เลยต้องหาวิธีแก้ว่าจะทำยังไง ผมจะตัดเร็วขึ้น กลับเข้าสู่ Creator101 ครับกับผมบี้เดอะสกาครับในวันนี้ในหัวข้อเมื่อไหร่เราควรเพิ่มทีมงานครับและควรเพิ่มอะไรก่อนดีครับอย่างทีมผมทำงานมีคนงานตั้งหลายคนมีทีมงานตั้งหลายคนบางช่องก็มีทีมงานแบบเยอะมากแต่บางช่องก็ทำคนเดียวเราจะมีปัจจัยอะไรหรือข้อคิดอะไรที่จะบอกว่าเราควรเพิ่มทีมงานแล้วครับผมอยากจะย้อนถึงตัวเองครับเมื่อสมัยตอนเริ่มต้นเนาะผมก็ทำคนเดียวใช้เวลานานเหมือนกันนะครับผมก็ทั้งถ่ายเองนะครับผมแล้วก็ตัดต่อเองถ่ายเองก็คือตั้งกล้องนะครับพอถ่ายเสร็จผมก็เอามาตัดต่อเองนะครับแล้วก็คิดคอนเทนต์ก็ทำเองหมดแล้วบางทีการถ่ายเราไม่สามารถถ่ายด้วยตัวเองได้ผมก็เรียกเพื่อนมาถ่ายวิดีโอให้นะครับอาศัยแรงงานเพื่อนแต่ผมก็ยังไม่ได้จ้างทีมงานนะครับมาเพื่อช่วยเราณตอนนั้นพอผมต้องทำคอนเทนต์เยอะขึ้นครับมีสปอนเซอร์เยอะมากขึ้นครับผมก็อยากผลิตที่คอนเทนต์ที่มันเยอะมากขึ้นเพื่อรองรับคนดูเนาะจำนวนคนดูที่เพิ่มมากขึ้นเพราะคนดูก็จะบอกว่าเฮ้ยทำไมคลิปกว่าจะออกทำไมคลิปมาช้าจังเลยนานจังเลยผมก็เลยต้องหาวิธีแก้ว่าจะทำยังไงผมจะตัดเร็วขึ้นผมก็พยายามฝึกและให้ตัวเองตัดเร็วขึ้นแต่มันก็เราไปใช้เวลากับการตัดต่อเยอะใช่ไหมทำให้นอกจากถ่ายเสร็จแล้วผมก็ต้องมาตัดแล้วก็ต้องมาอัพทำให้เวลานอนผมน้อยลงครับผมก็เลยเริ่มจากการที่ผมหาคนที่มาช่วยผมก็คือคนที่ตัดต่อเป็นครับโดยคนที่มาตัดต่อช่วยผมเนี่ยก็คือก๊อฟนะตอนนั้นนะครับก๊อฟฟี่เขานอกจากเขาจะตัดต่อได้แล้วนะครับเขายังเป็นคนที่ช่วยถ่ายงานให้ผมเขาก็จะมาช่วยงานตรงนี้ทำให้ผมมีเวลาที่จะไปคิดคอนเทนต์นะครับมีเวลาที่จะไปขายงานกับลูกค้าทำสไลด์แล้วก็ถ่ายวิดีโอเล่นเองนะครับมีเวลานอนเพิ่มมากขึ้นคนที่สำคัญในการเพิ่มทีมงานคนแรกสำหรับผมนะก็คือคนตัดต่อครับหรือบางคนอาจจะไม่ได้มองว่าเป็นการจ้างเขามาเป็นประจำอาจจะมองว่าคนตัดต่อเป็นฟรีแลนซ์ก็ได้ครับอย่างเช่นบางช่องหลายๆช่องนะที่ผมเห็นเขาก็ใช้วิธีการจ้างเป็นรายคลิปหรือรายเดือนไม่จำเป็นต้องมาเป็นทีมงานหลักนะครับแต่แค่ถ่ายวิดีโอแบบด้วยตัวเองแล้วก็ส่งฟุตอัพใส่ Google Drive ส่งให้คนตัดต่อแล้วคนตัดต่อตัดเสร็จแล้วก็เอามาอัพคลิปนะครับแบบนี้ก็ได้เช่นกันครับผมคำถามต่อมาครับแล้วเราจะหาคนที่มาตัดต่อหรือทีมงานเนี่ยได้ยังไงหรือว่ามีเทคนิคการหายังไงครับผมว่าณปัจจุบันนะครับผมเห็นมีกลุ่มเรียกว่ากลุ่มสมาคมตัดต่อแห่งประเทศไทยนะครับกลุ่มนั้นก็จะมีคนไปโพสต์เยอะว่าอยากได้คนตัดต่อมาทำงานด้วยหรืออยากหาคนรับจ็อบนะครับเพื่อตัดต่องานให้หน่อยอะไรเงี้ยก็สามารถไปโพสต์ในกลุ่มหรือหาคนในนั้นได้นะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นครับต้องบอกก่อนว่าการที่จะเพิ่มทีมงานเราต้องมีทุนทรัพย์นั่นหมายความว่าก่อนที่ผมจะเพิ่มทีมงานผมต้องมี เงินก่อน ผมต้องมีรายได้จากสปอนเซอร์หรือว่าผมมีทุนอยู่แล้ว ผมถึงจะเริ่มจ้างนะ แต่ทั้งนี้นั้นถ้าเป็นคนเริ่มต้นจริงๆ ผมแนะนำให้ทำด้วยตัวของตัวเองนะครับเพื่อเป็นการประหยัดต้นทุนก่อน แต่ทีมงานที่ควรเพิ่มเข้ามาช่วยเราตอนแรกครับผมก็ยังแนะนำให้คนคนนั้นสามารถถ่ายได้ด้วย เพราะเวลาเขาไปถ่ายมาเนี่ยเขาจะรู้ว่า footage เป็นอย่างไร มันก็จะประหยัดเวลาในการตัดต่อของเขาลงไปด้วยนะครับ โดยสรุปครับการที่จะเพิ่มทีมงานได้ครับ เราต้องมาดูว่าเราใช้เวลากับตรงไหนมากนะครับ แล้วเราสามารถลดเวลาในการใช้ตรงนั้นลงโดยการใช้เงินนะครับเป็นตัวช่วย และการเพิ่มทีมงานหลังจากนั้นครับก็ค่อยๆเพิ่มไปทีละ step ตาม budget ของเรานะครับ ผมไม่แนะนำให้แบบว่าเริ่มต้น set up ทีมจ้างคนมาหลายๆคนทุกตำแหน่งมาเลย ผมอยากให้ค่อยๆทดลองว่าสิ่งไหนเรายังขาด สิ่งไหนที่มีทีมงานเพิ่ม และมันช่วยประหยัดเวลาเราลง อาจจะเพิ่มจากคนตัดต่อเพิ่มมาเป็นตากล้อง หรืออาจจะเพิ่มบัญชี หรือจะเพิ่มครีเอทีฟค่อยๆ ไปทีละ step นะครับไม่ต้องรีบร้อนครับผมถ้าเพื่อนๆครับมีคำถามหรืออยากรู้เรื่องอะไรเกี่ยวกับการทำคอนเทนต์หรือทำช่องครับคอมเมนต์ถามใต้คลิปนี้เลยครับผมจะเอาคำถามที่น่าสนใจนะมาตอบในคลิปถัดๆไปนะครับกดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับผมสำหรับวันนี้ Creator101 ลาไปก่อนบ๊ายบายจุ๊บๆเฮ้ยไม่ทันเลย <laughs> ไปแล้ว
Bie The Ska.